นับตั้งแต่พุทธศักราช 2548 ที่อ่างเก็บน้ำยางชุมได้เพิ่มประสิทธิภาพการเก็บกักน้ำให้มีปริมาณที่มากขึ้น ช่วยแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในฤดูแล้งและอุทกภัยในช่วงฤดูฝนให้แก่ราษฎรในลุ่มน้ำกุยบุรี ทั้งยังสร้างวิถีชีวิตพอเพียงที่เกิดขึ้นจากแนวพระราชดำริ การพัฒนาที่มองถึงความคุ้มค่ามากกว่าความคุ้มทุน ก่อนหน้าที่จะมีการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำยางชุม พื้นที่ตำบลหาดขาม อำเภอกุยบุรี มักจะประสบปัญหาความแห้งแล้ง และปัญหาอุทกภัยอยู่เป็นประจำ สร้างความเสียหายแก่พื้นที่เพาะปลูกเป็นจำนวนมาก จากปัญหาดังกล่าว กรมชลประทานจึงได้เริ่มก่อสร้างอ่างเก็บน้ำยางชุมขึ้น เมื่อพุทธศักราช 2516 จนแล้วเสร็จในพุทธศักราช 2523 ถึงแม้อ่างเก็บน้ำยางชุมจะสามารถรองรับน้ำได้ถึง 32 ล้านลูกบาศก์เมตร แต่ปัญหาอุทกภัยและภัยแล้งก็ยังไม่หมดไป ต่อมาวันที่ 10 มิถุนายน พุทธศักราช 2546 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้พระราชทานพระราชดำริให้กรมชลประทานพิจารณาเพิ่มความจุอ่างเก็บน้ำยางชุมให้สามารถเก็บกักน้ำได้มากขึ้นและสามารถระบายน้ำออกท้ายเขื่อนได้โดยที่ไม่เป็นอันตรายต่อโครงสร้างเดิม กรมชลประทานได้สนองพระราชดำริโดยดำเนินการเพิ่มความสูงของตัวเขื่อนขึ้นจากเดิมอีก 3 เมตร เพิ่มความสูงของอาคารระบายน้ำล้นอีก 2 เมตร ทำให้เพิ่มปริมาณการเก็บกักน้ำได้อีก 9.1 ล้านลูกบาศก์เมตร รวมเป็น 41.1 ล้านลูกบาศก์เมตร
วัตถุประสงค์ของโครงการก็เพื่อเก็บกักน้ำให้ราษฎรใช้อุปโภคบริโภคและการเกษตร ใช้ได้ตลอดทั้งปีนะครับแล้วก็น้ำเพื่อการอุปโภคคือประปากุยบุรีนะครับ300 ยอดและเมืองนะครับเพื่อนำน้ำตัวนี้ไปเป็นผลิตน้ำประปาด้วยนะครับซึ่งมีประโยชน์อย่างยิ่งเลยไม่ว่าน้ำเพื่อการเกษตรและน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคสองก็เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาให้ราษฎรนะครับได้มีอาชีพ นะครับแล้วก็ ป้องกันอุทกภัย
8 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2548 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรอ่างเก็บน้ำยางชุม ซึ่งได้ทำการปรับปรุงแล้วเสร็จ แนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในการเพิ่มประสิทธิภาพการเก็บกักน้ำอ่างเก็บน้ำยางชุม ถือเป็นหนึ่งในหลักการทรงงาน ขาดทุนคือกำไร ซึ่งหมายถึงแม้การขยายโครงการจะต้องใช้เงินลงทุนมาก แต่ก็เป็นกำไรของประชาชนที่ได้รับประโยชน์จากโครงการนี้ เป็นแนวคิดการพัฒนาที่มุ่งมองถึงความคุ้มค่ามากกว่าคุ้มทุน ดังพระราชดำรัสที่พระราชทานแก่ข้าราชการคณะบุคคลต่างๆ ถึงแนวพระราชดำริที่ว่า ขยายเขื่อนที่กุยบุรียางชุม เก็บน้ำได้ 9 ล้านลูกบาศก์เมตร มีโครงการพระราชดำริก็เลยทำทันที แทนที่จะใช้เวลา 3 ปี ก็เหลือ 2 ปี ทำงานได้ ความจริงที่ใช้เงินตอนนั้น ใช้เงิน100 ล้านกว่าๆ เดี๋ยวนี้ก็กลับคืนมาแล้ว ถ้าไม่ได้ทำ น้ำที่ท่วมก็ทำลาย100 ล้าน แต่ทีนี้100 ล้านใช้ไป ใช้ดีแล้ว ใช้ถูกต้องไม่เสียหาย ทำให้ประชาชนได้กำไร ก็เลยรู้สึกว่าปีนี้ที่ได้เห็นการขยายโครงการกุยบุรีนี้ ได้ผลจริงๆ ได้ไปดูก็ดีใจ พอใจ
เมื่อแต่ก่อนไม่มีน้ำแบบนี้ ก็ไปแบกน้ำกันเป็น2 กิโลกว่าจะได้น้ำ แต่ตัวนี้ไม่ต้องแล้ว น้ำของพระเจ้าอยู่หัว มาถึงบ้านเลย
จากผืนดินที่เคยแห้งแล้ง เปลี่ยนเป็นความชุ่มชื่นของน้ำที่สร้างความอุดมสมบูรณ์แก่พื้นที่เกษตรกรรม จึงเป็นช่องทางสำคัญที่ทำให้เกษตรกรในพื้นที่ น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ ด้วยการทำสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ที่ไม่พึ่งพาสารเคมีทางการเกษตร ทำให้ได้ผลผลิตการเกษตรที่สมบูรณ์
แต่พอมาสร้างเขื่อนแล้ว ทีนี้จะปลูกอะไรก็ได้ เพราะมีน้ำให้ตลอดทั้งปี แต่ว่าเราได้ขุดสระไว้รองรับ รอน้ำเพื่อว่ากักเก็บน้ำไว้ใช้ได้ตลอดทั้งปี ความเป็นอยู่ ก็เรียกกันว่า มีอยู่มีกินลูกๆไม่ต้องออกไปทำงานข้างนอก ทำกันอยู่ในไร่ พอกินพอใช้กันได้ตลอด
ขาดทุนคือกำไร แนวพระราชดำริอันเกิดจากพระปรีชาสามารถ และพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประชาชนชาวกุยบุรี ให้ปราศจากปัญหาภัยแล้ง และอุทกภัยที่เคยเกิดขึ้นมานาน ทั้งยังพลิกฟื้นผืนดินให้เกิดความชุ่มชื้น ประชาชนกินดีอยู่ดี ตามแนวทางที่พระราชทานแก่พสกนิกรของพระองค์ตลอดมา